ด้าลงรองพื้นไม่ค่อยติดแล้วก็จะเป็นคราบตลอดเลย อีกอย่างนะคะ เวลาที่ด้าเป็นประจำเดือน เวลาฮอร์โมนมันเปลี่ยน สิวหน้าด้าก็จะชอบเห่อขึ้นบริเวณหน้าผากและคิ้วเป็นประจำ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพนด้านะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ด้ามีปัญหาผิวหน้าคือเป็นคนผิวหน้าแห้ง ขาดความชุ่มชื้น เพราะว่าด้าเป็นคนนอนห้องแอร์ทำให้ด้าไม่ไม่ไม่ค่อยมีความมั่นใจเวลาที่จะออกไปไหน เพราะว่าด้าลงรองพื้นไม่ค่อยติด แล้วก็จะเป็นคราบตลอดเลย อีกอย่างนะคะ เวลาที่ด้าเป็นประจำเดือน เวลาฮอร์โมนมันเปลี่ยน สิวหน้าด้าก็จะชอบเห่อขึ้นบริเวณหน้าผากและคิ้วเป็นประจำ จุดเริ่มต้นที่รู้จักแบรนด์นี้นะคะ รู้จักจากรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งเขาได้แนะนำด้ามาอีกที ซึ่งเขาใช้มาร์คตัวนี้อยู่ด้าเลยตัดสินใจซื้อมาใช้ตามค่ะ จากที่ได้ใช้มาร์คแอลลี่มาร์คนะคะ แค่หนึ่งกระปุกก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย จากที่ผิวหน้ามีปัญหานะคะ ตอนนี้นะคะหายห่วงมาก ชอบตัวเองเวลาตื่นเช้ามา เพราะว่ารู้สึกว่าผิวหน้าเราอ่ะดูสุขภาพดี เพราะว่ามันเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้หน้าเราอ่ะดูอิ่มน้ำ เวลาที่เราแต่งหน้านะคะ เรามีความมั่นใจมากๆ อยากจะแต่งหน้าทุกวันเลย มันทำให้ผิวหน้าเราอ่ะลงรองพื้นไม่เป็นคราบแล้ว แล้วก็แต่งติดทนนานมากขึ้น รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย สุดท้ายนี้นะคะ ด้าอยากจะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆที่ด้าใช้ในตอนนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Mark Ally Mark ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู เพราะว่าเขาไม่มีสารอันตรายใดๆเลย จากน้ำหอม จากพาราเบน จากแอลกอฮอล์ คือเขาอ่ะไม่มีเลย มีอย.นะคะ สามารถไปตรวจสอบดูได้ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ เป็นมาร์คที่ให้ความชุ่มชื้น และก็ดูแลเรื่องสิวเราได้ดีมากขึ้นค่ะ อยากให้ทุกคนลองไปหาซื้อแล้วก็เข้าไปติดตามเพจเขาได้นะคะ ที่ Mark Ally Mark ตัวนี้เลย